โอเคครับ มาครับมาดูเลขวิ่งนครปฐมดีกว่าครับ เลขวิ่งนครปฐม งวดที่แล้ว วิ่ง9ครับผมเนาะวิ่ง9 50,000ครับนี่ครับ วิ่ง9บน 50,000 วิ่ง9ล่าง 50,000 ได้กำไร 50,000 นะครับ เพราะว่าบนได้2ต่อครับผมเนาะล่างได้3ต่อครับผม เลขวิ่งนครปฐมครับ เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับเพราะว่าเพจปลอมเฟซปลอมกลุ่มปลอมก็เยอะมากครับผมเนาะอย่าไปหลงเชื่อนะครับ ติดตามผมได้ทาง YouTube นะครับช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีเพจนะครับ ช่อง YouTube ก็คือช่องพหัส Channel ครับแล้วก็ช่องสำรองครับพหัสคนเดิมนะครับ เลขวิ่ง นครปฐมครับ เลขวิ่งนครปฐม งวดนี้ให้มาแล้วครับผมเนาะงวดนี้ให้มาแล้ว งวดนี้ เด่นที่ เม็ดเดียวครับเด่นที่เม็ดเดียวครับเด่นที่3ครับ เด่นที่3นะครับ นี่ครับ บนล่างนะครับบนล่าง เด่นที่3บนล่างครับ จับคู่ให้นะครับจับคู่ให้2คู่นะครับจับคู่ให้2คู่ครับ จับคู่ให้นั่นก็คือครับมี38ครับ แล้วก็30ครับ38 30นะครับ ลงวันที่ 1/6/68 นะครับ งวดนี้อย่าลืมนะครับเลขสัญจรครับผมเนาะ งวดนี้เลขสัญจรที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะของ เลขวิ่งนครปฐมครับนี่ครับงวดที่แล้ว ให้9 9 1 9 3เลขวิ่งมานะครับแต่ว่าจับคู่ไม่เข้านะครับผมเนาะ งวดนี้ให้3เม็ดเดียวครับแล้วก็จับคู่ให้2คู่เหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือครับ38 30ครับ38 30นะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ <coughs> สำหรับใครที่รอของอาจารย์ตีครับผมเนาะของอาจารย์ตี8ริ้ว วิ่งบนตัวเดียวนะครับนี่ครับ ให้2ออก209ให้9ออก779ได้7ออก700ได้3ออก377ได้8ออก894ได้6ออก563ได้7ออก687ได้7ออก227ได้0ลงล่างครับผมเนาะนี่ครับได้0ลงล่างนะครับ งวดที่แล้วก็ได้0ครับเลขออกครับ309นะครับเลขออกบนนะครับ309ครับ ชุดจับคู่ให้นี่ครับผมเนาะ709เน้นนะครับแล้วก็09เน้นนะครับนี่ครับ รอก่อนนะครับแล้วก็ เลขวิ่งสนามบินน้ำเลขวิ่งสนามบินน้ำก็รอก่อนได้ครับผมเนาะเดี๋ยวผมได้มาจะรีบลงให้ FC ทางช่องนะครับเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับปี68เหมือนกันนะครับแต่ว่าเลขวิ่งสนามบินน้ำครับผมเนาะเป็นบนล่างนะครับไม่ใช่บนอย่างเดียวหรือว่า ล่างอย่างเดียวนะครับเป็นบนล่างครับนี่ครับ ได้5ออก51ได้7ออก779ได้5ออก51ได้5ออก50ได้9ออก894ได้5ออก563ได้5ออก687ล่าง36ไม่เข้านะครับ ได้2ออก227ได้0ออก06ล่าง งวดที่แล้วครับผมเนาะได้8ครับออก87ล่างนะครับ โอเคครับผมเนาะ กระสุดท่านี้ครับกับขออวยพรให้ FC ทางช่อง ที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมเนาะมากกะตามได้บ่มากกะพันแต่ว่างวดนี้เพิ่นมั่นใจมากก็คือ3ครับผมเนาะ วิ่ง3นพหัสฝากบอก FC ทางช่องด้วย มาดู เลขวิ่งสนามบินน้ำดีกว่าครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำปี68นะครับผิดแค่งวดเดียวนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ งวดนี้ให้มาครับงวดนี้ให้มา นี่ครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ1มิถุนายน2568ครับให้9ตัวเดียวนะครับ นี่ครับผม เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ9ตัวเดียวครับ แล้วก็มี FC ทางช่องครับผมเนาะ ถามผมว่าพระหัตถ์ทำไมงวดนี้ไม่เห็นของแม่สระบุรีเลยนี่ครับ แม่สระบุรีนะครับ บนครับเด่นที่ 3 รอง 4 นะครับ เพราะว่าผมลงคลิปตั้งแต่หลังเลขออกครับผมเนาะเลขออกวันที่ 16 ครับ วันที่ 17 ก็โทรหาแม่สระบุรีนะครับผมเนาะลงคลิปไปแล้วครับ แต่ว่า FC ทางช่องกระถามมาเยอะมากครับ บนครับเด่นที่ 3 รอง 4 ครับ เลขติดบนครับ 890 ครับ บนครับจับคู่ให้ 3 คู่ครับ 83 93 แล้วก็ 30 นะครับ ล่างครับเด่นที่ 6 กับ 7 สูตรที่ 1 ครับ สูตรที่ 2 ครับเด่นที่ 1 กับ 8 ครับ เลขติดล่างครับผมเนาะ4 5 6 7 ครับผมนี่ครับ สูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีมากครับผมเนาะที่ว่าเอาหลักร้อยบวก1นะครับ1 4 5 6 7นะครับต้องมาล่าง 1 ตัวนะครับอย่างต่ำนะครับผมเนาะล่างจับคู่ให้ 1 6 1 7 แล้วก็ 77 นะครับของแม่สระบุรีนะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ FC ขอมาครับผม ผมจัดให้ครับ <laughs> นี่ครับ แม่ครับผมมาเบิงเลขวิ่งสนามบินน้ำดีกว่าครับ ปี 68 นะครับ ผิดงวดเดียวนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำที่ทุกคนรอคอยนะครับผมเนาะเลขวิ่งสนามบินน้ำครับ เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ นอกจาก YouTube นะครับ อย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับผมเนาะเลขวิ่งสนามบินน้ำครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ งวดนี้ให้มานะครับผมเนาะนี่ครับ 9 เม็ดเดียวครับ 9 เม็ดเดียวนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ 9 เม็ดเดียวนะครับ 9 เม็ดเดียวครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำที่ทุกคนรอคอยนะครับ ลงวันที่ 1/6/68 นะครับ เพราะว่าครับเนาะช่วงนี้ครับเก้าดังมากครับผมเนาะเพราะว่าถ้าออกสัญจรนะครับต่างจังหวัดเมื่อไหร่นะครับ ก็ส่วนมากนะครับจะมา9ครับผมเนาะงวดนี้จาก9อะไรเอ่ยผมว่าถ้าผมให้เล่นนะครับ ผมเล่นที่ 97 แล้วก็ 95 นะครับ แล้วก็ 94 94 ก็ออกที่พังงาแล้วก็ร้อยเอ็ดนะครับ มา 2 งวดแล้ว ผมว่า 95 กับ 97 สวยมากนะครับผมเนาะ2คู่ครับบนล่างกลับด้วยนะครับ นี่ครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ ปี 68 นะครับ นี่ครับ งวดที่แล้วให้ 8 มาครับ ออก 87 ล่างครับ ปี 68 ครับ ผิดแค่งวดเดียวนะครับผม นี่ครับ งวดนี้นะครับ 9 เม็ดเดียวนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ แล้วก็มี FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ พหัสช่วยตามเลขวิ่งคนภูน้ำหนาวให้หน่อยนะ แล้วก็สูตรเดินดี แล้วก็เลขวิ่งลูกสาวปู่ 38 นะครับ นี่ครับ สูตรเดินดีครับ เลขออก 309 ครับ 3 มาหลักร้อยนะครับ เลขวิ่งคนภูน้ำหนาวครับ 3 กับ 7 ครับ 3 ขึ้นบนครับ มาหลักร้อยครับ ล่างออก 87 7 ลงล่างครับ <coughs> แล้วก็เลขวิ่งลูกสาวปู่ 38 ครับ 8 กับ 9 ครับ 8 ลงล่างครับ ออก 87 ครับ 9 ขึ้นบนครับ ออก 309 นะครับผมเนาะ รอก่อนนะครับ รอก่อนครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะ นี่ครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ครับผม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ 9 เม็ดเดียวครับ จะออก 9 อะไรเอ่ย แต่ว่าผมชอบที่ 95 แล้วก็ 97 นะครับ ประมาณนี้ครับผมเนาะ คลิปหน้าเจอกันครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ